โยสวัสดีทุกคนนะครับวันนี้สำหรับใครที่ยังไม่รู้ว่าจะกินอะไรดีในมื้อกลางวันนี้หรือว่ามื้อเย็นมื้อเช้าก็ได้นะครับ พี่จะพามาทำไก่ต้มโค้กนะครับนี่นะครับอุปกรณ์ของเราวัตถุดิบของเราก็ต้องขาดไม่ได้เลยที่ต้องมีโค้กนะครับเดี๋ยวไปดูกันว่าจะทำออกมาได้น่ากินเหมือนที่คนอื่นทำหรือเปล่านะครับเป็นการทำครั้งแรกนะครับน้องๆโยไปกันเลย วันนี้ก็จะเป็นน่องไก่สดล้างสะอาดแล้วเรียบร้อยนะครับทั้งหมด3น่องนะครับเห็นไหมครับทั้งหมด3น่อง เดี๋ยวเราจะมาทำไก่ต้มโค้กให้ดูนะครับว่าเขาทำกันยังไงนะครับเพิ่งเคยทำครั้งแรกเหมือนกันนะครับเพิ่งดูในคลิปคนอื่นเข้ามานะครับลองหัดทำตามเราก็จะดูว่าเราจะทำได้เหมือนในที่เขาทำหรือเปล่านะครับก็ต้องลองกันดูนะครับ เริ่มที่วัตถุดิบที่เราจะนำมาทำนะครับ มีรากผักชีกระเทียมแล้วก็พริกไทยเม็ดนะครับเดี๋ยวเราจะเอาทั้ง3อย่างนี้มาโขก รวมกันก่อนนะครับ เม็ดพริกไทยมันละเอียดยากนะครับเราต้องตำก่อน ระหว่างที่ตำเม็ดพริกไทยอยู่เราก็จะคุยกันไปด้วยนะครับเมื่อเช้านะครับไปซื้อไก่ที่ตลาดมานะครับไม่รู้ว่าทำไมคนมองทั้งตลาดนะครับไม่รู้ว่าเราทำอะไรผิดหรือมีอะไรติดหน้าเราหรือเปล่านะครับหรือว่าเขาจำเราได้ที่เราแบบว่าถ่ายคลิปอะไรอย่างนี้นะก็เป็นไปได้นะแปลกคนมองกันเกือบทั้งตลาดนะครับ ผมก็รู้สึกเขินๆนะ มันก็เป็นเรื่องราวที่แปลกใหม่ดีนะครับ เมนูนี้ก็เพิ่งเคยทำครั้งแรกเหมือนกันนะครับดูคนอื่นเขาทำมาโอ้โหสีสันน่ากินมากเราต้องลองทำเองกับมือดูนะครับว่าที่เขาทำอ่ะมันใช้ทำได้ผลจริงหรือเปล่านะครับ แต่ดูแล้วไม่น่ายากนะเป็นเมนูที่ทำง่ายมากนะครับ เอาละฮะเอาละเอียดประมาณนี้ก็พอนะครับ ดูไหมเห็นไหม เห็นหรือเปล่า ขั้นตอนต่อไปนะครับเราก็จะหั่น รากผักชีนะครับกับกระเทียมนะครับแล้วก็จะนำไปตำนะครับ ตำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็เอานี่นะครับเนี่ยเครื่องเทศที่เราตำนะครับมาใส่ในไก่ที่เราหมักไว้ ไม่ได้หมักเลยยังไม่ได้หมักนะครับมาใส่ในไก่ที่เราเตรียมไว้ นี่นะครับโอ้โหน่ากินมากนะครับ หอมกลิ่น เครื่องเทศมาก จากนั้นเราก็ใส่เกลือนะครับ เกลือ วิธีการใส่เกลือนะครับเราต้อง เอาเกลือป่นมาอย่างนี้นะครับก็เทใส่มืออย่างนี้ เทใส่มือนะครับ ออกยากอย่างวะ ต้องปรับเป็นรูกว้างๆนะครับถึงจะเทง่าย เทเกลือใส่มืออย่างนี้นะครับแล้วเราก็ต้องค่อยๆโรยลงไปนะครับ นี่ อย่าใส่เยอะนะใส่เยอะเดี๋ยวเค็มนะครับใส่พอประมาณนะครับอีกสักมือแล้วกันนะครับเมื่อกี้อาจจะยังมองเห็นไม่ชัด โอเคครับ ประมาณนี้ เกลือเสร็จแล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลยนะครับผงชูรสนั่นเองนะครับบอกเลยว่าใส่เยอะอร่อยเยอะใส่น้อยอร่อยน้อยนะครับ ผงชูรสก็เหมือนกันนะครับ1ช้อนใส่มือของเราอย่างนี้นะครับแล้วเราก็ค่อยๆโรยลงไปอย่างนี้ คือการโรยแบบนี้นะครับโดยด้วยวิธีนี้มันจะทำให้ผงที่เราโรยไปมันจะกระจายทั่วอาหารของเราที่เราเตรียมไว้นะครับมันจะคลุกเคล้าได้เข้ากันดีกว่านะครับ เสร็จแล้วเราก็ใช้มือเลยครับ ล้างมือให้สะอาดด้วยนะครับความสะอาดต้องมาก่อนนะครับช่วงนี้โรคภัยไข้เจ็บระบาดเยอะนะครับไม่รู้ว่าต้องใส่อะไรเพิ่มอีกหรือเปล่านะโอ้นี่เห็นเขาใส่น้ำมันพืชนิดนึงนะครับใส่น้ำมันพืชการตวงน้ำมันพืชนะเราเทใส่มือเราอย่างนี้นะฮะ แล้วเราก็ลงอย่างนี้เหมือนเดิมนะฮะ โอเคครับใส่นิดเดียวพอนะเดี๋ยวมันมันเกินนะครับ อีกสักหน่อยแล้วกัน โอ้ สวยแล้วทุกคนโอ้โห ล้างมือก่อน โอ้โหเมื่อกี้เทลงมาโอ้โหเยอะมากอะ อีกแล้วนะครับอมน้ำมันแน่นะฮะรอบนี้ เฮ้ยแต่ไม่น่าจะอมน้ำมันนะเพราะเราไปต้มนะครับเละนะครับทำอาหารทีไรเละทุกรอบ โอ้ เป็นเมนูที่น่าจะทำไม่ยากนะครับไอไก่ต้มโค้กเนี่ยครับ โค้กเราก็ต้องเตรียมไว้ขวด 1.5 ลิตรเลยนะครับเผื่อไม่พอนะครับจะได้ไม่ต้องไปซื้อใหม่ หมักทิ้งไว้ก่อนนะครับทิ้งไว้สักครึ่งชั่วโมงหรือ1ชั่วโมงก็ได้ยิ่งหมักนานเครื่องเทศยิ่งซึมเข้าไปในเนื้อไก่ได้มากยิ่งขึ้นนะครับ และตอนนี้นะครับก็ผ่านมาแล้วนะครับประมาณเกือบ1ชั่วโมงนะครับนี่นะครับไก่ที่หมักไว้นะครับอันนี้ พี่ใส่เป็นซีอิ๊วขาวเพิ่มไปนะครับเพื่อให้สีสันไก่สวยงามยิ่งขึ้นนะครับแต่ใส่แค่นิดเดียวนะครับเพื่อให้มีสีขึ้นนิดเดียวนะครับหลังจากนี้เราก็นำไก่นะครับมาใส่หม้อที่เราเตรียมไว้นะครับ ดูไก่ดูไก่โหยเนื้อแน่นๆ ใส่ลงไปในหม้อ ชิ้นนี้คือชิ้นใหญ่มากนะครับอิ่มแน่นอนนะครับวันนี้ ใส่ไก่ลงไปในหม้อใส่ไปทั้งหมด3ชิ้นนะครับ เปิดแก๊สนะครับด้วยไฟที่แรงพอดีพอดีนะครับ แล้วเราก็ ใส่โค้กลงไป เดี๋ยวรอ เปียกอีกแล้วทำไมโค้กเป็นอย่างนี้ ใส่เอาจนมันท่วมนะครับ ไม่รู้ว่าใครไปเขย่าขวดโค้กไว้นะ ท่วมนะแค่ท่วมก็พอเหลือไว้หน่อยหนึ่งนะเผื่อเติมเวลาแห้ง เละนะครับทุกคนเดี๋ยวพามาดูผลงานที่ทำเมื่อกี้นะครับโหเมื่อกี้ถือว่าเป็นอุบัติเหตุจริงๆนะครับดูนะฮะ โหเละ เละโค้กเปิดโค้กได้เละมากนะครับ เสื้อเปียกอีกแล้วแม่ด่าแน่นอน นี่ดูไก่ของเรา เราอย่าเพิ่งไปคนแรงนะครับถ้าคนแล้ว ไก่มันจะคาวได้นะครับเราต้องทิ้งไว้อย่างนี้ก่อนนะครับ รู้สึกว่าโค้กมันยังไม่พอนะไหนๆก็ไหนๆแล้วนะฮะใส่ให้หมดเลยแล้วกัน มันต้มน้ำท่อมเลยวะ เราก็รอจนกว่าไก่มันจะ <coughs> สุกนะครับรอให้หม้อมันเดือดนะครับเดี๋ยวปิดฝาไว้ก่อนนะครับเหมือนแบบว่าดูนะครับทุกคนเหมือนต้มน้ำท่อมเลยนะครับ ตอนนี้ก็ผ่านมาประมาณ15นาทีแล้วนะครับเราลองมาเปิดฝาหม้อดูพร้อมๆกันนะครับว่าข้างในจะเป็นยังไงนะ โอ้ ดูนะครับทุกคนดูสีดูสี แอบเหมือนพะโล้เหมือนกันนะครับเนี่ย เราต้องกลับทางนะครับ สวัสดีอีกรอบนะครับตอนนี้ก็ผ่านมาแล้วประมาณ20นาทีนะครับพี่คิดว่านะไก่ของเราน่าจะสุกแล้วนะครับเดี๋ยวเอาออกให้ดู โอ้ หอมมาก เดี๋ยวเอากล้องมาดูใกล้ๆกันก่อนนะนี่นะครับนี่ก็คือไก่ต้มโค้กครั้งแรกของเรานะครับ เพิ่งเคยทำเหมือนกันนะครับดูสีดูสีนะ ตอนนี้ก็เสร็จแล้วนะครับสำหรับไก่ต้มโค้กครั้งแรกนะครับสีสันก็ออกมาน่ากินมากนะครับแต่ว่าเรื่องรสชาตินี่เดี๋ยวต้องไปลองชิมกันดูอีกทีนะครับดูครับ หอมมากนะครับกลิ่นโค้กนี่หอมจริงๆนะดูนะดูนะโอ้โหแบบสีเหมือนแบบว่าข้าวขาหมูเลยครับ เดี๋ยวลองไปชิมกันดูนะว่าจะออกมาได้อร่อยหรือเปล่าถ้าอร่อยเตรียมตัวไปทำกินกันเลยนะครับทำไม่ยากนะครับใช้อุปกรณ์แค่ไม่กี่อย่างและนี่นะครับก็เสร็จแล้วนะครับสำหรับไก่ต้มโค้กของเรานะครับดูสีสันนี่น่ากินมาก หอมมากเลยนะครับเดี๋ยวต้องลองชิมดูว่ารสชาติจะเป็นยังไงนะครับ นี่โรยหน้าด้วยผักชีด้วยนะครับเพื่อความสวยงามนะ ไม่ได้ทำน้ำจิ้มนะครับ รสชาติไก่จะออกหวานๆนะครับแต่ว่าไก่นุ่มมากเลยนะ ร้อนๆอยู่นะครับ อร่อยว่ะทุกคน ไก่ต้มโค้กนี่อร่อยนะครับ ไม่เหมือนไก่ทอดรอบที่แล้วนะครับ อันนั้นเราทำไม่ได้เรื่องนะครับ แต่อันนี้ถูกพัฒนาขึ้นมาแล้วนะครับ ด้วยการที่ศึกษามาอย่างดีนะ ดูนะ ดูนะฮะ ดูเนื้อข้างในนี่แบบว่าเปื่อยมากนะ อันนี้ต้มประมาณ20 นาทีเองนะครับ ใช้ไฟแรงตอนแรกนะครับ ตอนหลังๆมาก็ใช้เป็นไฟอ่อนนะครับ ยังร้อนอยู่นะ อร่อยอ่ะ กินกับข้าวก็ได้นะครับ สูตรนี้นะ เอาไปทำกันได้เลยนะครับ ไม่ห่วงนะครับ ไก่ต้มโค้กสูตรคนกินตายคนคายรอดนะครับ อร่อย ไม่ต้องจิ้มน้ำจิ้มเลยเนี่ย โอ้ไก่3ชิ้นนี้ทั้งหมด60 บาทนะครับ แล้วก็โค้กขวดใหญ่ 1.5 ลิตร 20 กว่าบาทนะครับ ไม่ถึง100นะเมนูนี้นะ คือวันนี้ก็ถือว่าประสบความสำเร็จนะครับสำหรับไก่ต้มโค้กนะ กินได้นะครับ ทำกินได้ทำขายเจ๊งนะครับสูตรนี้ แต่ก็แปลกใจเมื่อเช้านั้นไปตลาดตอนไปซื้อไก่ ไม่รู้คนมองอะไรกันนักหนาครับ ไม่รู้มีอะไรติดหน้าเราหรือเปล่า อร่อยมากอะเปื่อยมากครับ เปื่อยเกือบถึงกระดูกข้างในนะ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ลากันไปแต่เพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวรอบต่อไปมาดูว่าจะทำอะไรนะครับ ว่าจะทำง่ายหรือทำยากนะครับ แต่รอบนี้ถือว่าทำง่ายด้วยแล้วก็อร่อยด้วยนะ แล้วก็ใช้งบน้อยด้วย ไม่ถึง100 บาทนะครับ ตีไป100 บาทเลยแล้วกันนะค่าแก๊สค่าอะไร ดูไก่นะครับ นี่ โอ้โหแบบน่ากินมาก หอมด้วยนะ หอมกลิ่นโค้กกับกลิ่นกระเทียม บ๊ายบายครับไว้เจอกันใหม่นะ